จับยากมาก
อื้อหือ
ไก่ไม่เคยจับนะครับ
ได้แล้วครับผม
โคตรเปรียวนะ
โอเคครับ
โอ้
โอ้โห
ใหญ่มากครับ
โอ้ครับน่าจะได้แผลมากขึ้นนะครับผมว่า
ครับผมนี่
<laughs>
ใหญ่อยู่ตรงนี้
กับตัวนี้โอ้
หน้ามูหูอย่างวะเนี่ย
ก็
นี่ครับ
นักรบย่อมมีบาดแผลครับ
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับชุดนี้ก็เป็นลูกเจ้าเยียหล่อนะครับนี่ครับ
อื้อหือ
ผมพอไว้นะก็พามาดูเป็ดคอดักนะครับนี่ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับนี่เจ้าคอดักนะครับเป็ดประเทศนอกกันเนี่ยไม่ใช่เป็ดเทศนะครับทุกคนนี่สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ
อืม
Joke Ratchanon นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ขุนพลสามขุนพลนะครับ ไก่ก่อยเยียนะนี่ ที่ผมพัฒนาขึ้นเองนะครับ มาจับดูว่าสมบูรณ์แค่ไหนนะครับตอนนี้ มา โคตรเปรียวนะทุกคนตอนนี้ โอ้โห จับพลิกให้หน่อย โอ้โหเปรียว จับได้ไหม
โอ้ไก่เขาเปรียวมากนะครับผม
เปรียวครับเปรียวครับผม
โอ้
เฮ้ย อันนี้ จับยากมาก
อื้อหือ
ไก่ไม่เคยจับนะครับ
ได้แล้วครับผม
โคตรเปรียวนะ
โอเคครับ
โอ้
โอ้โห
ใหญ่มากครับ
โอ้ครับ
เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่แต่ใหญ่มากนะ ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวออก ถ่ายทีละตัวนะ มี3ตัวชุดนี้ เอาเลย แล้วก็มาดูน้ำหนักกันเลยนะครับ โอ้แต่ใหญ่มากนะนี่ สวยจัดนะครับ ชั่งก่อน โอ้กิโลเนี่ย อยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้
โอ
หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ
้ 3 โลนะครับทุกคน ใหญ่มากนะครับ
อืม
ดูความสมบูรณ์ครับ ปีกสุดนะครับ ปีกยังไม่สุดเลยครับนี่ขึ้นหนึ่งเส้นนะ ยังตีไม่ได้นะครับต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับ โอ้ยไม่สุดเลย โอ้แต่เจ็บเลยครับทุกคนดูดิ จับไก่เมื่อกี้นะครับโอ้
โอ้
ตัวร้ายนะครับตัวนี้ หนึ่งตัวนะครับนี่ เจ้าเยียนะครับนี่ ไปจับตัวต่อไปครับ เปรียวมาก
นะครับ
โอ้ตัวต่อไปจะจับได้ไหมเนี่ยโอ้
เสร็จไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ
โหโคตรเปรียว
ดูครับ
โอ้โหดูดิ โอ้โหใจเย็นแค่ถ่ายมึงแค่ถ่ายมึง โอ้เปรียวจัดนะครับไม่เคยจับนะครับ
อืม
นี่ตัวนี้เหมือนจะเล็กหน่อยนะตัวนี้ ไป
สมบูรณ์ทุกตัวครับไก่
ใช่ครับ ขุนนะครับปล่อยไม่ได้นะครับ ถ้าปล่อยนี่ชอบไปกินบ้านเขานะครับ ไป
เดี๋ยวเราไปลองชั่งดูครับ
ตัวนี้เบาอ่ะ ตัวนี้ไม่ใหญ่เลยตัวนี้ เห็นเขาวิ่ง
ตัวนี้จะกี่โลเรามาลองดูกันนะครับ
โอ้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
อยู่ที่น้ำหนัก กี่โลครับ
โอ้โห เฉยเฉย2 โล 4 2 โล 3 2 โล 4นะครับ
2 โล 3ครับ
โอ้โห ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ความสมบูรณ์ซะหน่อย
น้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผม
น้อยครับผมนี่เหมือนกันครับยังไม่สุดเลยครับสองเส้น ยังตีไม่ได้นะครับต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับ สองเส้นเหมือนกัน
ปีกยังไม่สุดนะ
โอ้แต่หางสวยนะปีเหมือนเมื่อกี้เลยนะตัวนี้แต่แค่เล็กกว่านะครับ
ครับ
โอ้
สวยดีสวยดีมากครับผม
ไป สวยครับผม
ครับ
อีกตัวนะครับ ไป เปิดสงครามกับมันต่อนะครับ
<laughs> ก็จะจับได้แต่ละตัวนะครับผม
ยากลำบาก
เจ้าของฟาร์มนี่น่าจะได้แผลมากขึ้นนะครับผมว่า
ครับผมนี่
<laughs> อ้าว
โคตรเปรียวนะครับตัวนี้
ยังไงครับยังไงครับ โอ้เกือบออกเลยครับผมพอดีนะ
เปรียวจัด
ผมปัดออกได้นะครับผม
จะจับได้ไหมวันนี้
โอ้
เอาขึ้นมาก่อน
ได้แล้วครับได้แล้วครับผม
ได้แล้วโอ้
มาครับผมกับตัวนี้โอ้
อุ้ยใหญ่อยู่ตรงนี้ หน้ามูหูยังวะเนี่ย
หน่วยก้านก็ใช้ได้ครับ
โอ้เหนื่อยนะครับ ตายสามตัวแทบตายเลย
ครับผม <laughs> เราปิดไว้ก่อนนะครับผมกันออกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ไว้ก่อนนะ
นะครับ มาลองชั่ง ตัวที่3กันนะครับผม
ตัวที่สามแต่ตัวนี้ตีแปลกกับพวกนั้นดูดิ ไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ใหญ่
ครับได้ใหญ่ครับผม
จับใหญ่มากครับ
ครับผม
นี่ลองช่างเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาลองดูน้ำหนักกันนะครับ นี่
โอ้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ว่ะ เท่าตัวเมื่อกี้เฮ้ยโอ้ตัวนี้เปรียว
อ๋อ ดิ่งหน่อยครับนี่ไงครับโห
เย็น เป็นหูก่อน เพื่อความคุ้นชินนะ
นี่ครับเป็นวิธีการของ
<laughs>
เจ้าของเขานะครับ
วิธีการครับวิธีการ ทำได้มันเครื่องแล้ว
ครับ นิ่งๆนะครับ
เฮ้ย โอ้
โอ้ไม่นิ่งเลยครับผม
ยังไม่ได้นะแต่เมื่อกี้เกือบ2 โล 5
เดี๋ยว เรารอให้
มันนิ่งก่อน
น้องไก่นิ่งก่อนครับ
กลัวหมา
อ้าว
2 โล 5เกือบ2 โล 6นะครับตัวนี้ให้ญ่ใหญ่กว่าหน่อยครับเมื่อกี้
โอ น้ำหนักตัวนี้ ครับ
ครับสวยมากครับ โอ้ดูปีก
ก็น้ำหนักใช้ได้อยู่นะครับผมเรื่องปีกนะครับ
ซะหน่อย ดูปีกซะหน่อย ปีกก็ยังไม่สุดนะครับเหมือนตัวเมื่อกี้เลยครับสองเส้นนะนี่
ยังไม่สุดเลยครับผม
สองเส้นเหมือนกันดูฝั่งนี้มั้ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
โอ้ โอ้ ดึงตะกูเย่เลยสามตัว
<laughs> ครับผม
นี่ครับ
นักรบย่อมมีบาดแผลครับ
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับทาง YouTube เลยนะครับผมนี่เปิดแบ่งนะครับพวกนี้ครับ ฝ่ายก่อยๆเยียๆท่านี้
ครับผมใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ
ครับ
ครับผม
หมดแล้วปิดก่อนนะครับ
ครับปิดก่อนนะครับผมกันไก่ออกนะครับผม
ปล่อยไม่ได้นะครับเข้าไปบ้านเขานะครับ หมาตะครุบตลอดครับ ตัวนี้
ครับผม
ก็เป็นลูกเจ้าเยียหล่อนะครับนี่ครับ ผมพอไว้นะ ตอนแรกมี10 กว่าตัวครับตอนนี้เหลือกี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6มี6ตัวนะครับนี่ จะไปดูสักตัวนี่ก่อน เฮ้ย
โอ้
เที่ยวเที่ยว
ไม่ค่อยให้จับนะครับผม อ๋อจับได้ตัวหนึ่งแล้วครับ
โอ้ นี่ครับนี่
นี่
สุดความหวังครับนี่ สีเหมือนพ่อเลยนะครับนี่เยีย ถ้าสนใจนี่ผมเปิดแบ่งนะตัวนี้ดูดิโอ้สวยจัดนะครับนี่ หล่อไหมทุกคน ยังเด็กอยู่นะครับ
เนี่ยดูนะครับผมใครสนใจก็
กำลังโตครับผม ลูกเยียหล่อ
ทักได้นะครับ ตัวนี้
นี่ครับจับตัวเดียวพอนะครับเปรียวครับ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะผมจะตาย
ดูครับไก่ช่าง
โคตรร้อนแล้วทุกคนพามาดูเป็ดคอดักนะครับนี่ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับนี่เจ้าคอดักนะครับเป็ดประเทศนอกกันเนี่ยไม่ใช่เป็ดเทศนะครับทุกคนนี่ ผมจะไปเอา ผักตบชวานะครับนี่ครับ บ่อผมมีนะ ใช่ไหม
นี่ครับอยู่ในบ่อนะครับโอ้โหเต็มเลยครับผมเรา
ไปครับผม
แปลผักตบชวามาให้เป็ดนะครับ
บ่อเต็มนะครับ
ตามมาครับผม โอ้
ไป โอ้โห
นี่ครับผม
เต็มนะครับทุกคนนี่ เต็มบ่อนะครับปลาจะไม่มีอากาศแล้วครับทุกคน
ครับ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับผม ระวังครับผม
โอ้ขออะไรนะ โอเคนี่พอแล้วมั้งสะอาดดีกว่า
ตอนนี้
โอ้ โคตรเยอะทุกคนโอ้โหเพิ่มเลย
กำลังเก็บ
ไป
ผักขึ้นมาให้เป็ดนะครับ
ใช่ครับผม กินเก่งนะครับเป็ดเนี่ยโอ้โห กินอย่างเดียว แหมมันรอกินอยู่นะ เดี๋ยวใส่นะครับทุกคน อ้าวรู้มันจะกินแล้วอ้าว นั่นไง
โอ้
กระตะจัดนะครับ
พอได้อาหารใหม่ก็
ไฟใหญ่เลยฮะ
จัดเลยนะครับผม
เอ้าคือโดนหัว นี่ครับ
นี่ครับเป็ดคอดักนะครับ
กินอย่างเดียวครับทุกคนนี่ เจ้าคอดักใช่ไหม ยังไม่ลูกเลยนะครับทุกคน โอ้เข้าไปกินแล้วครับนี่ โอ้ชอบมากครับนี่ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจสายก่อยเยียนะครับนี่ สีเขียวนะครับแต่ตัวนี้มันเชื่องนะตัวนี้ ลูกรักผมนะเนี่ยเลี้ยงสวยงามนะตัวนี้ มือหางขาวไหมครับทุกคนนี่
สวยงามมากครับผม
ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผมลาไปก่อนนะครับ